สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพามาทำพริกแกงเผ็ดนะครับ สูตรนี้เผ็ดหอมอร่อยมากๆนะครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกัน วัตถุดิบอย่างแรกของเราก็จะเป็นพริกแห้ง กระเทียมจีน กะปิ หอมแดง ข่า กระชาย ลูกมะกรูด แล้วก็ตะไคร้ครับ วัตถุดิบบางส่วนผมก็หั่นเตรียมไว้เพื่อที่จะเอานำไปตำแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันได้เลย ลูกมะกรูดนะครับ ผมก็จะนำผิวมะกรูดออกมาเพื่อที่จะนำไปตำในเครื่องแกงนะครับ เทคนิคการปอกผิวมะกรูดเราจะไม่ปอกลึกจนเกินไปนะครับ จะไม่ปอกผิวมะกรูดจนลึกเข้าถึงเนื้อในนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้พริกแกงเราขมนั่นเองครับ ปอกแค่ผิวภายนอกบางๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ อย่าให้มันติดเนื้อของลูกมะกรูดออกมาด้วยนะครับ หั่นเตรียมเพื่อที่จะนำไปตำนะครับ ก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็นำลงครกนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปตำกันต่อเลยครับ นำลงครกเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็ตำให้ละเอียดครับ ละเอียดได้ที่แล้วตามด้วยตะไคร้แล้วก็ข่าครับ จากนั้นก็ตำให้ละเอียดครับ ละเอียดได้ที่แล้วนะครับ ตามด้วยพริกแห้ง จากนั้นเราก็ตำให้ละเอียดครับพริกเราก็ได้ที่แล้วนะครับ แต่ไม่ถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราตามด้วยกระชายนะครับ ไม่ต้องกังวลว่ามันจะไม่ละเอียดนะครับ เดี๋ยวเราใส่เครื่องไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพริกเราก็จะละเอียดเองนะครับ ตามด้วยกระเทียมแล้วก็หอมแดงนะครับ จากนั้นเราก็ตำให้ละเอียดครับเราก็ตำละเอียดได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะนำกะปินะครับมาใส่อีกหนึ่งช้อนครับ จากนั้นเราก็ตำพริกแกงแล้วก็กะปิให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะ เพียงเท่านี้ก็ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับพริกแกงเผ็ดของเรา พริกแกงเผ็ดของเราก็ตำเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลานิดหน่อยนะครับเพื่อนๆเพื่อความอร่อยของอาหารของเรานะครับ ถ้าหากเรามีเวลานะครับเราก็ตำติดตู้เย็นไว้ได้นะครับ เวลาเรานึกถึงเมนูอะไรได้ที่ต้องใช้พริกแกงมันก็จะสะดวกและก็ง่ายนะครับ ไม่ใช้เวลานานด้วยนะครับ แอดมินก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ลองนำสูตรนี้ไปทำดูกันได้นะครับ สูตรนี้ก็จะหอมมากๆนะครับ เราตำเองเวลาเราไปทำอาหารก็จะอร่อยมากๆนะครับ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชม สำหรับวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ